สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำวอฟเฟิลไส้ล้นไส้ทะลักนะคะ สูตรนี้นะคะ แม้แต่มือใหม่ทำก็ยังอร่อยเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะ เริ่มเลยนะคะแม่โอจะใช้เป็นแป้งวอฟเฟิล mix นะคะ ตรา ยู เอฟ เอ็ม นะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนถุงใหม่นะคะ สดใสกว่าเดิมนะ แต่คุณภาพยังวางใจได้ทุกถุงเหมือนเดิมนะคะ รสชาติอร่อยหอมหวานมันนุ่มฟูทำง่ายนะคะ นอกจากแป้งวอฟเฟิล mix แล้วนะคะ ยังมีนะคะ แป้งสาลีตราว่าวหงขาวบัวแดงพัดโบกที่เป็นของ ยู เอฟ เอ็ม นะคะ แป้ง ยู เอฟ เอ็ม เป็นแป้งที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปีนะคะ สูตรแป้งวอฟเฟิล mix นะคะ เป็นสูตรมาตรฐานที่ ยู เอฟ เอ็ม คิดมาให้อย่างพิถีพิถันนะ เพียงแค่เติมไข่นะคะ น้ำมันนะคะอ่านมสดหรือกะทินะคะอ่ะแล้วก็น้ำเปล่านะ ตามที่ข้างถุงบอกไว้ก็ได้แล้วนะคะทำง่ายประหยัดเวลาเหมาะสำหรับมือใหม่ลดความยุ่งยากในการหาซื้อวัตถุดิบนะคะ แล้วก็คนนะเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ แม่โอก็จะวอร์มเตาให้ร้อนนะคะ พอเตาร้อนเสร็จเรียบร้อยทาเนยให้ทั่วพิมพ์นะคะ กันขนมติดพิมพ์นะ ทาทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ พอเสร็จหยอดขนมลงไปสักครึ่งเตานะคะ เสร็จตามด้วยไส้นะคะ แม่โอใช้เป็นโบโลน่านะคะ หั่นนะคะ หั่นชิ้นตามชอบเลย อันนี้ก็เป็นปูอัดนะคะ ฉีกเป็นฝอยๆเนาะอ่ะ และทีนี้ก็อันนี้เป็นหมูหยองนะคะ หมูหยองใส่โปะลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งวอฟเฟิล mix ของเรานะคะอ่ะ ราดลงไปนะคะ ให้เต็มพิมพ์เนาะ พอเต็มเสร็จเรียบร้อยปิดเตาค่ะ อบไว้นะคะ ห้าถึงหก นาทีนะ พอได้ที่ก็เปิดเตาได้เลยนะคะ เราจะได้เห็นไหมวอฟเฟิลที่ฟูนุ่มสุดพลังแบบนี้นะคะ นี่เราก็พับครึ่งแบบนี้นะ หาไม้เสียบลูกชิ้นหรือตะเกียบปลายแหลมนะคะ จิ้มนะคะอ่ะเสร็จทีนี้แม่โอจะทำเป็นไส้หวานต่อนะคะ ก็หยอดนะ เนื้อวอฟเฟิลของเรานะคะ ลงไปแบบนี้นะคะอ่ะเสร็จก็ตามด้วยเผือกนึ่งนะคะข้าวโพดต้มสุกนะ แล้วก็อันนี้เป็นมันม่วงนะคะอ่ะได้อย่างนี้แล้วก็ตามด้วยฟักทองนึ่งเนาะนะเสร็จเรียบร้อยตามด้วยเนื้อวอฟเฟิลของเราอีกทีนะ ให้เต็มเตานะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดนะคะ ปิดเตาไว้อบจนกว่าขนมวอฟเฟิลของเราสุกนะคะ เห็นไหมแบบนี้นะคะ จะได้วอฟเฟิลที่นุ่มฟูนะคะ แป้งวอฟเฟิล mix นะคะ นอกจากจะทำวอฟเฟิลแล้วนะ ยังสามารถทำแพนเค้กขนมโตเกียวได้ด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ แป้ง ยู เอฟ เอ็ม นะคะ คุณภาพทุกถุงวางใจได้นะ ยู เอฟ เอ็ม เป็นแบรนด์ข้าวสาลี แบรนด์แรกในประเทศไทยนะคะ อ่ะ โอเค ใครอยากทำก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้เลยนะคะ งั้นแม่โอจบคลิปนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ